สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณที่กดเข้ามาฟังคลิปนี้ ไม่ว่าคุณจะกำลังนั่งอยู่ที่ไหน กำลังเดินทาง กำลังท้อแท้ หรือแค่รู้สึกเหงาๆ ขอให้รู้ไว้นะครับว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว บางวันชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมครับ มีเรื่องราวมากมายถาโถมเข้ามา ทั้งงาน การเงิน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความรู้สึกที่เราก็ไม่รู้จะบอกใคร บางครั้งเราเหนื่อยแต่ก็ต้องยิ้ม ล้าแต่ก็ต้องฝืนเดิน ร้องไห้ข้างใน แต่ก็ยังต้องแสดงว่าตัวเองโอเคต่อหน้าคนอื่น แต่รู้ไหมครับ ทุกความรู้สึกที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ไม่ได้ผิดเลย คุณเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่พยายามจะมีชีวิตอยู่ให้ดีที่สุดเท่าที่หัวใจจะรับไหว สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราหมดพลัง คือการโทษตัวเองซ้ำๆ โทษที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ โทษที่ยังเก่งไม่พอ โทษที่เลือกผิด ตัดสินใจพลาด แต่ขอให้รู้ไว้นะครับ ทุกคนล้วนเคยผิดพลาด แต่ไม่ใช่ทุกคนที่กล้าลุกขึ้นมาใหม่ ชีวิตคนเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สมบูรณ์แบบ มันถูกออกแบบมาให้เรียนรู้ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรก ไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอดเวลา คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ลองให้อภัยตัวเอง ให้อภัยในวันที่คุณยังไม่ดีพอ ให้อภัยในอดีตที่คุณยังไม่เข้าใจ แล้วเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิม หลายคนกลัวคำว่าล้มเหลว กลัวจะไม่สำเร็จ กลัวคนอื่นมองไม่ดี แต่ในความเป็นจริง ความล้มเหลวนั่นแหละครับ คือครูที่ดีที่สุด คุณรู้ไหมครับว่า นักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ก็เคยล้มเหลวมาเป็นสิบครั้ง นักแสดงที่โด่งดังก็เคยถูกปฏิเสธมานับไม่ถ้วน และแม้แต่ต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นแข็งแรงในวันนี้ ก็เคยเป็นแค่เมล็ดเล็กๆ ที่ต้องสู้กับดิน แข่งขันกับแสงแดด ฝ่าฝนและยืนหยัดจนเติบโต ชีวิตของคุณก็เช่นกัน ทุกความล้มเหลวในวันนี้ อาจเป็นกำลังหล่อหลอมคุณให้แข็งแกร่งมากกว่าที่เคยเป็น หากวันนี้คุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีเลย รู้สึกว่าชีวิตแย่ไปหมด อยากจะยอมแพ้ ผมอยากให้คุณเงียบลงสักครู่ แล้วลองหายใจเข้าลึกๆ รู้ไหมครับ แค่คุณยังหายใจอยู่ก็เท่ากับว่าคุณยังมีโอกาส โอกาสที่จะเริ่มใหม่ โอกาสที่จะเรียนรู้ โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่มีคำว่าสายเกินไปถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ จำไว้นะครับ ต้นไม้ที่แข็งแรงไม่ได้เติบโตบนพื้นดินที่ราบเรียบ แต่มันเติบโตจากดินที่แข็ง จากฝนที่โหมกระหน่ำ และแสงแดดที่แผดเผา ผมอยากลองชวนคุณทำสิ่งเล็กๆอย่างหนึ่ง ในแต่ละวันให้คุณลองพูดกับตัวเองว่า ฉันจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ฉันเก่งในแบบของฉัน วันนี้ฉันจะขอบคุณตัวเองที่ยังไม่ยอมแพ้ แค่พูดวันละหนึ่งนาที แต่ผลลัพธ์อาจเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งวัน พลังบวกไม่ได้แปลว่าต้องยิ้มทุกวัน พลังบวกคือการที่คุณรู้ว่า แม้วันนี้ไม่ดี แต่พรุ่งนี้ฉันจะยังไม่หยุดเดิน สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกคุณด้วยความจริงใจว่า คุณมีค่าในแบบของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือยัง ไม่ว่าคุณจะถูกใครมองข้ามหรือถูกใครทำร้าย คุณยังมีค่า คุณยังสำคัญ และคุณยังมีโอกาสสร้างชีวิตใหม่ในแบบที่คุณฝันไว้ โลกอาจไม่ได้ใจดีกับเราทุกวัน แต่ถ้าคุณยังใจดีกับตัวเอง คุณจะไม่มีวันสูญเสียพลังชีวิตไป ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่รับฟัง หวังว่าเสียงนี้จะปลุกพลังบางอย่างในใจคุณให้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง หากวันไหนเหนื่อย กลับมาฟังคลิปนี้ใหม่ได้เสมอ เพราะผมจะอยู่ตรงนี้เป็นเสียงหนึ่งที่เชื่อมั่นในตัวคุณ เพราะชีวิตนี้ยังมีหวังตราบใดที่คุณยังหายใจ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ